แน่รอกันนานไหมครับ ก็มาแล้วนะครับ ก็สำหรับไอ้คลิป Minecraft นะครับ ก็ตัดต่อเสร็จแล้วก็แม่งนานมากเลย <laughs> จนกว่าจะได้ตัด โอเค ไปชมคลิปกันดีกว่าไปโอเคนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมก็อยู่ในช่อง เอาไอ ก็หายนานที่หายเลย เออ ตั้งแต่เอา mod ให้ดูนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นการรีวิว mod นะครับ เป็น mod Kamen Rider Geats นะครับ เป็น mod ของ Minecraft Java Edition นะ และอันนี้มันเป็น mod ของจีนเว้ย ซึ่งแม่งได้มายากที่หายเลย เออ ก็เป็น mod ไรเดอร์ที่ผมสนใจนะครับ การสร้างโลกหนึ่งครั้งครับ ก็จะแถมมาด้วยกับการเออมันเขาเรียกอะไร อันนี้ ดี จี พี นะครับ ดีไซน์กลางปี อันนี้ก็จะประจุกลางปีนะ เจ จี พี เออความสามารถน่าจะแตกต่างกัน กดคลิกขวา มันจะอัญเชิญซึมาริมา สปอนซึมาริมา ซึมาริทับแล้วได้ ก็นะครับ ให้ ให้ไอเทมมา แล้วก็ไออันนี้ ไอป้าย ป้ายไอ้นั่นอะไรวะ เขาเรียกอะไรนะ ขอพรอ่ะ เออ สมุดขอพรนะ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ โอเค ต่อไปก็จะเป็นการเปิดกล่องหานี่ กล่องหานี่ก็จะเปิดได้ มันน่าจะสุ่มนะ เออ แต่ตอนแรกที่เราเปิดได้ก็จะเนี่ย ได้เป็นของใครนะก็ไม่รู้ครับ มันจะสุ่มนะครับ มันจะ นี่ มันจะสุ่มมา เราจะได้ของใคร แต่กล่องมันน่าจะเปิดได้เรื่อยๆนะ เออ อันนี้ของไทคูน จำบัคเคิลได้ ไม่ใช่บัคเคิลไอคอยดี นี่ของใครวะ ไม่ไม่รู้จักตลาด ซึ่งไอ้ที่ผมให้ดูก็มันก็หมดแล้ว ที่จริงอะ ที่จริงมันมีน้อยนะ แต่ที่จริงมันมีร่างพิเศษนะ ร่างพิเศษ แล้วก็ผมจะบอกไว้นะครับว่า mod นี้จะมีบั๊ก จะมีบั๊กแค่บาง บางอันนะครับ ไอเฉพาะอันนี้นะครับ มันบั๊กนะ มันจะบั๊กกับนี่ครับ ไอตัดไอการ์ดของไอนี่ครับ ไอทาโรบะ ไอเบโรบะ ไม่ใช่ทาโรบะ <laughs> ทาโรบะนั่นมันโอ๊ตไอ้เหี้ย คือคาเมนไรเดอร์เบโรบะนะครับ เออ ถ้าจะแปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์เบโรบะก็จะบั๊กนะครับ แต่ถ้าเป็นคาเมนไรเดอร์จีก็จะแปลงร่างได้ปกติ อันนี้คือบั๊กนะครับ บั๊กจะทำให้หลุดเกม ไม่ใช่หรอก โอเค ทีนี้ก็จะเป็น buckle แล้วครับ ผมจะเอา buckle ชิ้นพิเศษแล้วกันนะครับ buckle ที่ไม่เคยได้ใช้นะครับ buckle ชิ้นพิเศษก็จะเป็น buckle ชิ้นนี้ แล้วก็ที่ผมไม่ได้เคยแปลงร่างให้ดูนะครับ ก็จะมีอันนี้อีกก็จะมีอันนี้ คอไอดีมันอยู่นี่ มีอันใหม่เข้ามาอีกแล้ว ชุดเวโรบะ อ่ะ อันนี้จะเป็นของกรีซ ความพิสดารของมันก็คือ ขอไอดีกรีซ ความพิสดารของมันก็คือตรงนี้ครับ ใส่เข็มขัดไป เสียงไม่โคตรสมจริงว่ะ เหมือนในซีรีส์เลย ขอไอดี อ่า นี่คือร่างพิเศษของกรีซนะ ใช่ปะวะ ไม่ใช่ อันนี้ถูกละ <laughs> ร่างคุ้นๆไหม <laughs> อันนี้มันเป็นของจีนครับ เออ มันเป็น กีสคอเซฟ <laughs> อะไรของมันก็เป็นร่างฟอร์ม มันเป็นร่างฟอร์มของมาเลอร์บิวแต่มันเอามา มันเอามา mix กันอะมา mix กับกีสไนอะมันก็เลยได้ร่างนี้ฉบับของจีน ฉบับของประเทศจีนนะครับ ก็จะได้ร่างนี้ <laughs> ก็ไม่รู้ทำมาทำไม เออ ต่อไปเป็นร่างนี้ ร่างนี้ก็เหมือนกันแหละ เหมือนกันเด้เลย แต่คนละสีแค่นั้นเอง อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นของเซเบอร์ <laughs> อันนี้เป็นคอสเซเบอร์ ความฮามันอยู่ตรงนี้แหละ ฉบับของจีน <laughs> มีเสียงปิดท้ายเลยที่มันไม่เคยมีนะครับ ไม่โคตรฮาเลย อยู่ตรงเนี้ย <laughs> แล้วก็จะเป็นอีกร่างหนึ่งของกีสเหมือนกันครับ อ่า อีกร่างหนึ่งของกีสก็จะเป็นร่างกันดั้ม <laughs> นี่คือกีสร่างของกันดั้มนะครับ น่าจะก็ดูดีนะ แต่มันเป็นร่างกันดั้มไง รีโวฟออนไม่ได้ด้วยนะ อ่า buckle ที่สามารถใช้ได้ก็จะมีหลายอันเลยนะ อย่างเช่นร่างของ ไอ้ ร่างของนาโกะร่างสุดยอดนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะกีส กีสก็ใช้ได้นะครับ อืม เห็นปะ กีสก็ใช้ได้เหมือนกัน หรือจะเป็น จามาโตะล่ะ อ่า จามาโตะก็ใช้ได้เหมือนกันนะ เออ อันนี้ฮา อาจจะฮาหน่อยว่ามันยามาโตะก็ใช้ได้เหมือนกัน <laughs> ของยามาโตะ จะเรียกจามาโตะนะ แต่กูเรียกยามาโตะ <laughs> กูเล่นแล้วกูเนี่ย เออ ต่อไปมันมีคาเมนไรเดอร์ดาแพนนะ แต่ว่าไม่เอา อ่ะ อันนี้มีร่างฟีเวอร์แล้วนะ มันจะมีร่างฟีเวอร์สองแบบ ของบัฟฟ้านะครับ คอดีแตกแล้วอ่ะ นี่ของบัฟฟ้า แล้วเขาเสียงโคตรดังเลย <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะมีใครได้ยินเสียงดังเหมือนผมไหม ถ้าเกิดว่าผมบูสเสียงตอนตัดต่อคลิปเลยอาจจะได้ยินแบบ หูแตกเลยก็ได้ ส่วนมากในแต่ละคลิปผมจะบูสเสียงไง ให้เสียงผมมัน ดังไง แต่คราวนี้คงจะไม่บูสแล้วมั้ง คงจะแบบตัดต่อด้วยเสียงปกติ ก็ไม่แน่ อาจจะบูสแล้วก็มาตัดต่อเหมือนเดิมเหมือนทุกคลิป นะครับ เอาต่อไปเป็นอันนี้ สามารถใส่ได้ทั้งสอง buckle พร้อมกันเลยนะ ความพิเศษของ mod นี้แหละ เออ สามารถใช้สอง buckle พร้อมกันได้ นะครับ ก็จะประมาณนี้ เอาออกก่อน เอาออกก่อน อ่า แล้วมันก็จะมีอีกอันหนึ่ง มันจะมีสอง fever slot นะครับ เป็น fever slot แบบปกติกับ แบบที่บัฟฟ้าใช้นะครับ นี่ fever slot แบบปกติ อ่าแบบนี้ ขอไอดีออกมาก่อน อ่ะ ซอมบี้มา buckle ซอมบี้ เอา เราจะเอาไว้ตรงนี้แหละ เราจะเอาไว้ตรงนี้ buckle ซอมบี้ เอาข้างนี้มา เอานี้ออกมาก่อน เอาเราใช้ fever ปกตินะ อ่ะ มันจะสุ่ม มันจะเป็นการสุ่ม buckle นะ fever slot แบบปกติ อืม มันก็ไม่ต่างอะไรจากเดิมนะครับ อืม ก็นะ fever slot แบบปกติก็อย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวผมถอดคอยดีที่แตกร้าวก็ ถอดไปเลย <laughs> ใส่อันนี้เอา งั้นผมจะเอา fever slot ของ นี่เลยครับ ของที่บัฟฟาใช้นะครับ นี่ ซ้ายขวา ใช่ ด้านขวาอยู่ทางนี้ เราจะ นี่ นี่บัฟฟาที่ร่างที่โหดที่สุด บัฟฟาร่างโหดที่สุด มีร่างนี้ได้โหดสุดละ ร่างที่ อยู่ใน วี ซี นก อยู่ใน วี ซี Next นี่ไม่ได้โหดหรอกนะ ร่างนี้โหดที่สุดละ <laughs> ถึงพลัง ถึงพลังมันจะไม่ได้เวอร์ เวอร์เหมือนกับ ในซีรีส์ วี ซี Next นะครับ ก็แต่ว่า พลังที่ ไรเดอร์ทุกตัวไม่สามารถโจมตีเข้าได้ เออ นั่นคือโกงจริง แต่ความสามารถก็ปกติเหมือนกับ ซอมบี้ ไอ้ fever slot นั่นแหละ ไอ้ fever น่ะ ร่าง fever form น่ะ เออ โอเค ไป ก็ มีท่าไม่ตายได้ลืมไป การกด buckle สองครั้งนะครับ มันก็จะเป็น มันจะเป็นเหมือน โอ้โห ฝนตก มันก็จะเป็นเหมือนการใช้ท่าไม่ตายนะครับ อีกรอบหนึ่ง รอบแรกคือ รอบแรกก็จะเป็นไอ้นี่ไง รอบแรกก็จะเป็นการแปลงร่าง รอบสองก็จะเป็นการใช้ท่าไม่ตายนะครับ อ่ะ มันจะมีอะไรอีกอะ อืม อ่ะ อ่า อันนี้สักหน่อยครับ Boost Mark ทู นะครับ ซึ่งถามว่ามัน มันใช้อีกด้านได้ มันไม่ใช้ไม่ได้ <laughs> มันต้องหมุนก่อน ต้องแปลงร่างมาร่างแรกก่อน ซึมาริรอไป ผมไม่ได้เปิดให้ monster มันเกิดนะ ถ้าเกิดว่าเปิดแล้วยามาโตะก็จะเกิดด้วยนะครับ ยามาโตะก็จะเกิดตามด้วย จริงๆก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละ อ่ะ เราต้องแปลงเป็น Boost Mark ทู ก่อน ก็จะประมาณนี้นะครับ Boost Mark ทู เอาฟรี เอาหมุน ก็จะเป็นจิ้งจอก ก็จะเป็นจิ้งจอกวิ่งไปสักพักหนึ่ง แล้วก็ จะคืนร่างกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็ เราก็จะสามารถ ใช้สิ่งนี้ได้ อ่า เลเซอร์บูสนะครับ นะ ยืนข้างซึมาริเลย ก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าอยากเจ๋งวันนี้มันต้องแบบนี้สิ เออ <laughs> หลอกไอ้น้อง ที่จริงมันใช้ได้แหละ แต่ผมหลอก เดี๋ยวมันจะไม่มีอะไรทำ <laughs> หลอกก่อนเลย โอเค ก็จะประมาณนี้แหละ มันไม่มีอะไรมากอะ แล้วเราไอ้ไรเดอร์กีสอะ ส่วนไรเดอร์จามาโตะนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ ไอ้พวกการ์ดพวกเนี้ย เนี่ยคืออันแรกเนี่ย เหมือนจะเป็นทำ เหมือนจะเป็นการเล่นเกมนะครับ ก็จะเป็นเกมของยามาโตะ ไอ้จามาโตะนะครับ แต่ผมไม่ได้เปิดไอ้นั่นไง monster ไว้ มันก็เลยแบบ ถ้าเกิดเปิดไปก็ เนี่ย มันก็จะเป็น quest นะครับ แล้วก็จะเป็น quest ให้เราจัดการจามาโตะ จัดการจามาโตะ อ่ะ อ่ะ จัดการมาก่อน ปกติมันจะเกิดเองไม่ได้ พอจัดการจบก็จะ มันก็จะเคลียร์ด่านแรก อันนี้คือบอสนะครับ ไอ้พวกลูกน้องมันจะ drop การ์ด แต่ไอ้พวกบอสมันจะ drop buckle มาด้วยมั้ง ถ้าจำไม่ผิด แต่ถ้าเราสู้กับไรเดอร์ด้วยกันนะเราได้ buckle กับคอไอดีด้วยนะ ผมบอกไว้ก่อน อ่า แล้วมันก็จะหายไปนะครับ <laughs> ลูกธนู นี่ครับ นี่นี่นี่ drop มาแล้ว นี่เป็น buckle ปกตินะครับ ไม่ใช่ red buckle <laughs> เมื่อกี้น่าจะเห็นนะ มันอยู่ใต้น้ำมันลอยขึ้นมาแล้ว นี่ไง ลอยขึ้นมาแล้ว อันหยิบเลย เราได้ไป <laughs> เราได้เป็น water ครับ ปืนฉีดน้ำ โอเค ก็จะประมาณนี้ ไม่มีอะไรละ อืม ส่วนไอ้จามาโตะกลางปีก็ ส่วนจามาโตะกลางปีก็นี่ครับ เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หาก่อน มันอยู่ในนี้แหละ จามาโตะกลางปี โอเค ช่างมันแล้วกันนะครับ buckle ชิ้นอื่นๆก็ใช้ได้ปกตินะ ยกเว้นแค่เวลาจะแปลงร่าง อย่าใช้เจ้านี่เด็ดขาด ไม่งั้นมึงจะหลุด ไอตอนที่ผมเล่นส่วนใหญ่มันไอ้นี่ มันใช้งานได้ปกติ มันจะมีบางอันนะครับ ไอ้นี่จะทำให้บั๊กตอนเลเวลเจ็ดสิบ นี่จะทำมันจะทำให้บั๊กเวลาใช้ มันจะมีของบางตัวที่ไอ้การ์ดที่มันขอพรไอ้มันจะเป็นของบางตัวที่เราไม่สามารถเปิดได้ ถ้าเปิดปุ๊บเกมมันจะหลุดครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ โอเค สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรละ มีแค่นี้แหละ ที่ไป <laughs> นานเลย โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งผมก็พูดได้แบบแต่แบบนี้นะครับ ผมไม่ค่อยสามารถ ผมไม่ค่อยสามารถพูดอะไรเยอะๆได้ครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับผม ไปละ ไปจริงๆละ ทำทำท่าแปลงร่างโชว์ดิซูเปอร์ลิแปลงร่าง เออ ไปละ ไม่มีแล้วละ